อันนี้ก็คือตัวละ60 บาท
ใช่
ราคาไม่ได้แรงฉลามนั้นชอบงับคุณตลาดลานเร่อย่างนี้นะคะ เปิดทุกวันพุธนะมีแต่ช่วงกลางวันช่วงประมาณแบบ7 โมง 8 โมงก็เข้ามากันได้แล้วนะคะ แล้วก็ยาวๆไปจนถึงช่วงเย็นช่วงบ่ายเลยนะจ๊ะใครสนใจก็เข้ามาได้เลยสำหรับข้างหน้าเราตรงนี้ดูข้างหน้าเราก่อนนะ มี อะไรเอ่ย ปลา สอดปลาบอลลูนมีน้องปลาคราฟด้วยนิดหน่อย นะสำหรับตรงนี้เลยก็เรียงรายกันเข้ามาเลยนะจ๊ะใครที่สนใจปลาตัวเล็กตัวน้อยไปใส่ตู้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ พลาดไม่ได้เลยนะที่จะต้องมาเดินในตลาดปลาของเราเนาะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าจัดเต็มกันมากเลยทีเดียวนะคะนี่อย่างดูตัวนี้เลยเป็นเอ็ดเลอร์ตัวน้องแบบมีหลายสีมากๆเลย หรือว่าใครเป็นสายดุเลี้ยงปลาแบบตู้ใหญ่จัดไปเลยปลาแม่น้ำปลาดงปลาดุกอะไรอย่างนี้ อินซีเนตอุ้ยอันนี้เป็นไซส์เล็กคุณ มันคือเราจะเรียกของแม่มันคือปลากายปะ
ปลาตาย
หรือปลาตอง
ปลาตาย
เขาเหมือนกันไม่รู้อ่ะสักอย่างหนึ่งอ่ะอันเนี้ยเขาก็มาถุงแบบถุงใหญ่มาก ฉลามนั้นชอบงับคุณจนผมไม่ใช่
อ้าวโอ้โห
มีคนบอกกระโฮมา shot feel เลยตอนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ กระโฮ180ปลากดทองคำอันนี้เหรอ
เราไม่ถูกทุกตัว
ไม่ถูกสักตัวเราอะผิด
แล้วตัวนู้นอ่ะ ปลาตาย
ปลากายหรือตองปลากายอ่ะอันนี้เราถูกเยี่ยม เยี่ยม
เดี๋ยวเราหาฉลามก่อนฉลามเนี่ย
ที่ไหนอะ ไหนอะ
ไม่แต่มันเหมือนกันมากเลย
มันเหมือนกันอยู่นะ อ่ะพี่
มันเหมือนกันมากเลยนะคุณ
เขาหยิบมาให้ อันนี้ฉลามเหรอ มันต่างกันยังไงอะคุณไหนดูดิ
มันเหมือนกันมากเลยนะกับผม
ต่างกันยังไงอะ
โอเคฉลามก็ฉลาม
ต่างกันยังไงอะ ถุงนี้คือฉลามเหรอคะ ถุงนี้คือกระโห้
ใช่ครับฉลามถึงให้ครับ
อ่ะถูก อ๋ออันนี้ถูกอันนี้คือฉลามแล้วไหนกระโห้อะคะอันนี้เหรออ๋อ อ่ะแสดงว่าตอนแรกเราถูก อ่ะโอเคเราไปต่อกันขอบคุณนะคะอุ้ยขอโทษค่ะ ฝากด้วย ต้นไม้น้ำแบบนี้นะคะคุณพี่เขาก็จะแบบแพ็คเป็นถุงเลยจัดทรงให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่ให้ดู แอบส่องกันหน่อยดีกว่า
ใช่ไหมครับ ครับ
นี่
อ๋อ
ก็คือ จัดกันไปเลยเป็นถุงเป็นถุงตู้ใหญ่ขนาดไหนก็ นำกลับบ้านเลยนะคะใครสนใจก็มาได้เลย กระทิงฟงกระทิงไฟไหมตัวเท่าไหร่450 400แล้วแต่ความยาว ของน้อง เห็นอยู่ไหมเห็นอยู่ เห็นอยู่แปลว่าไม่เห็น ปักเป้าเขียวเหรอ แต่ตอนนี้คือเราไม่รู้แล้วนะว่าเขียวไม่เขียวเพราะว่า
น้ำเขียว
น้ำเขียว
ปักเป้าน้ำเขียว
มันไม่พองเขาบอกว่าถ้าอยากให้น้องอยู่นานๆอยากให้น้องพองเยอะเพราะว่า น้องพองเยอะก็จะทำให้น้องตายเร็ว นะคะแล้วก็ใครที่เป็นสายปลากัดยักษ์ต่างๆใดๆ โซนนี้ก็มี สีก็จะแบบเป็นสีการ์ตูนนีโม่นีโม่อะไรไปน้องตัวใหญ่มากเลยนะ มาหรือว่าฝั่งนี้พี่เขากำลังแพ็คปลากัดกันอยู่
มาจากร้านนี้
เอามาจากร้านนี้เหรอร้านเดียวกันเหรอ นี่ ปลาสีแดงสดมาก คือตัวละ50 บาท ทั้งหมดนี้50 บาทหมดเลย อันนี้เราก็จะ feel free พูดเรื่องราคาได้เพราะว่าเราลง YouTube เพราะว่าถ้าเราลง Facebook ปุ๊บเราจะพูดเรื่องราคาไม่ได้ Facebook อ่อนไหวทันที มีคนบอกว่า ขอดูปลาหมอสีมาลาวีหน่อยวันนี้เจ้าที่เขาเคยมาเขากลับมาที่ตลาดอีกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูละกันเราเดินมาทางนี้เลยก็ได้ ก่อนไปเราให้ส่องปลาทองก่อนไหม ปลาทอง5 ตัว13 ตัว5 ตัว ตัวไหนโอ้ยลูกโป่งเท่าไหร่จ๊ะ2
ป้าเขาบอกว่าสวย
ตัว150ทุกคน ถุงหนึ่ง น่ารักมากเลยอ่ะ
ฟาร์ม15 ไร่
ฟาร์ม15 ไร่ ไม่ใหญ่ เล็กๆแต่นะหวี <laughs> นี่ โอ้ยแต่ว่าอันนี้แก้มน้องไม่เท่ากันอ่ะ
ห้าสีลูกโป่งด้วยนะไม่ค่อยมีนะ
แต่ว่าแก้มน้องไม่เท่ากันอ่ะ ไหนถุงไหน แพนด้าเหรอ เฮ้ยอันนี้มันเลิศนะตัวดำแต่หัวขาว โอ้ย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  เอาน้องยังไงก่อน โชว์ตัวหน่อยไหมลูก
นอนเลย
อย่างนี้เหรอ วาย <laughs> มาแล้ว เนี่ยให้คนเลี้ยงปลาไม่เป็นมาจับก็จะประมาณนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะ
บ้านป้าเลี้ยงมา30 ปี
บ้านป้าเลี้ยงมา30 ปี ป้าเดี๋ยวหนูพูด
เลี้ยงอย่างนี้ไป16 ไร่
ไปยังไง 16 ไร่
อ่ะ
อ่ะ
เพิ่มอีกหนึ่งไร่
เพิ่มมาอีก1 ไร่จาก15 ไร่แล้วเหรอ
ใช่ของป้าเลี้ยงอยู่16 ไร่อยู่แล้ว
อ๋อ16 ไร่อยู่แล้ว ใครสนใจ
ที่ไหนครับ
บ้านโป่งค่ะ
บ้านโป่งบ้านโป่ง
บ้านโป่งราชบุรี
ที่ใครสนใจฝากป้าหน่อยอ่ะ
มนทาฟาร์ม
คนทาฟาร์มอ่ะ
ที่บิลลี่ไปถ่ายทำแล้วลากมาด้วย
นี่ปลาทองสวยๆต้องมนทาฟาร์มนะคะฝากป้าไว้ด้วยป้ากำลังมัดถุงปลาให้อยู่ ก็คือเป็นผลพวงจากเราจับ <laughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปทางโน้นเลยก็ได้ ข้างหน้าเรามีอะไร มันเป็นน้ำจุ้มและจุ้มน้ำจิ้มหรือเปล่า <laughs> นี่แอบมาส่อง ที่ช่วงนี้เราจะเห็น พี่ๆเขามาอัพโปรโมทกันหน่อยพี่ๆมาจากไหนเอ่ย
ครับ อาหารปลาซากุระครับ
ปลาซากุระมาทำอะไรบ้างคะวันนี้
ครับผมมาแจกอาหารปลานะครับ มีซากุระโกนะครับผมบูธ all in one แล้วก็ ซากุระไมโครครับผม
ก็คือใครมาตลาดปลาช่วงนี้ก็จะเห็นพวกพี่ๆเขาเป็นประจำ
ใช่ครับ
มาประมาณกี่โมงคะเผื่อใครมาสนใจอยากดูผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้
อ๋อมาประมาณ9 โมงครับผมครับมาแจกอาหารปลาให้ถึงตัว user จริงๆนะครับผมนะครับ
ค่ะ ใครสนใจก็นี่ค่ะพี่เขาก็มาเป็นเสื้อแบบนี้เลย
ครับผม
PCN นะคะใครสนใจก็มาได้ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ไปต่อไปต่อ เราดูปลาไอ้นี่ก่อนไหม ส่องกันนิดนึง วันนี้คนเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เราเข้ามามุงได้ ปกติลูกค้าเยอะมาก ปลาเขาก็ยังคงความใหญ่ความเลิศเหมือนเดิมนะ ปลาบอลลูน
พอเราดูไม่ได้เลย
พอเราดูคนเริ่มเข้ามาแล้วคาริโกะอะไรอย่างเงี้ยลายจุดน่ารักมากเลยสีช็อกโกแลต คือถ้าจะบอกว่าอันนี้คือปลาที่เขาคัดมาแล้วว่าตัวแบบไซส์ใหญ่ๆไซส์ big big เอาให้แบบจุใจเลยนะนี่คุณดูมีหางฟ้าด้วยนี่ ให้ดูตัวนี้ มันเป็นหางแบบหางบ่วงหางเนี่ยหางกรรไกรแล้วก็มีแบบ
สองตัวพอ
เหลือบฟ้านิดนึงอ่ะในหางเขาอ่ะ กระโดงต้องดูกระโดงเขาด้วยมันก็จะเลิศนิดนึงนะ หนู ปลาส่งปลาสอด ตัวใหญ่ไม่แพ้ลูก ตัวใหญ่ไม่แพ้กันเลยเห็นไหมพอเราเข้าร้านปุ๊บคน ขอโทษค่ะคนเต็มร้านเลยนะเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นก่อนแล้วเราค่อยขึ้นมาไหม สักรอบหนึ่ง มา อ่ะเรามาก็เจ้าของร้านก็เดินออกพอดี แอบส่องนิดนึง ป้าหมอสีเจ้าของร้านเดินเนี่ยมาอยู่นู่น อันนี้คือเจ้าประจำที่มาตั้งตรงนี้ใช่ไหม หายไปไหนมา
หนีโควิดครับ
หนีโควิดอันนี้คือพร้อมแล้วพุธต่อไปจะมา
ครับอันนี้มาเรื่อยๆแล้วครับ
เรื่อยๆไหม มาอยู่ มีคนถามหาบอกว่าขอแบบดูปลาหมอสีมาเลวีร้านนี้หน่อย แบบหลายคนเลยที่ทักเข้ามาในเพจเนี้ยเขากลับมาแล้วนะทุกคนกับพ่อค้านี้นะคะใครสนใจก็มาได้หมอสีมาเลวีที่อยู่ตรงหน้าร้านคิงฟาตรงนี้นะคะ พี่เขากลับมาแล้วนะจ๊ะ ตัวก็จะแบบ สีสันเหมือนเดิมตามสไตล์หมอสีมาลาวีเลยนะคะตรงนี้
2,380
เราก็ขยับขยับหน่อยเนาะอันนี้ก็คือตัวละ60 บาท ราคาไม่ได้แรงเท่าไหร่ ราคาไม่แรงก็อยากได้หลายตัวก็หยิบได้ นะคะ อ่ะไปขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมให้อาจารย์โทรมาก่อนว่าได้ส่งตอนไหนเดี๋ยวผมไปเนี่ยเพราะว่าพอดีรถมันจอดอยู่มันร้อน
ปลาคง ปลาคาร์ฟก็ยังมีนะ มาบ้าง มาประมาณนี้อุ้ยข้างในคือปลาอะไรอะสีมันแบบขาวปลาเทวดาเหรอ
เหมือนจะหม
เข้าไปส่อง
ดแล้วเหลือมาน้อย
เหรอ
ทุกทีเต็มเชลนะ
ใช่เอ้ยแต่ว่าเขาวันนี้เขาเพิ่มเชลฟ์ป่ะปกติเขามีเชลฟ์เดียวป่ะ
สอง
อ๋อสองเหรอ
ที่ใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องส่ง
วันนี้หมดเร็วจัง
ขอปลามาน้อยก็ต้องขายมันก็ไม่มี
ช่วงนี้กลางเดือนหรือเปล่า
ใกล้ปีใหม่บางคนเขาไม่ซื้อปลาเข้าร้านแล้ว
อ๋อ
เขาก็จะไม่เงียบเขาจะขายปลาเก่าแล้วก็ชี้ทิ้งหลังปีใหม่เลย
อ๋อต้องรอมาหลังปีใหม่
ใช่ บางร้านจะซื้อปลาน้อยแล้ว
ค่ะ
ใกล้ปีใหม่เขาจะเริ่มทยอยหยุดกันแล้ว
ปีใหม่พี่มาไหมพุธวีคสุดท้าย
ไม่แน่ใจครับพี่
ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูสถานการณ์อีกที
เหยียบหัวมาแล้ว
ประมาณนี้ละกันเนาะมีปลาคาร์ฟด้านหน้าก็มีนะคะเข้ามาดูเข้ามาสนใจ
ตัวเดียว
กันมาก
แล้วป้า
โซนห้องเช่าเราก็ยังมีนะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พาเข้าไปดูในโซนห้องเช่านะ
นี่เก่าครับผมไม่ติดมิเตอร์ครับ
เราก็มา
มิเตอร์หัวจะใหญ่กว่านี้เท่านึง
เราก็เดินดูไปเรื่อย หรือว่าวันนี้จะสั้นๆแค่นี้ก่อน เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวดูเยอะเดี๋ยวเพื่อนเบื่อ ปิดเลยเหรอ
ประมาณนี้
ปิดเลยก็ได้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาได้เลยที่ตลาดปลาจตุจักรมีทุกวันพุธนะคะ แต่ว่าถ้าใคร พลาดวันพุธมานะ ไม่ก็มาเจอได้แต่ว่าไม่ได้เจอร้านแบบนี้นะคะ ในสำหรับวันอื่นๆนะก็ใครสนใจก็เข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย